มาแล้วครับ อาจารย์ใหญ่มาคุมงานครับ
บ่ได้คุมหยังดอก เฮ็ดขี้ร้ายปานนี้ ลาตัดถิ่มเลย
<laughs> ล้อเฮาซื้อเหล็ก <laughs> ให้เฮามาเฮ็ดเองมื้อนี้ พอเฮ็ดบ่งามแล้วมาเย้ย เอาตีนเฮ็ดว่าซั่น เห็นบ่ <laughs> มีบ่
วัดมันยัง
ไส
นี่วะ
อิหยัง
ปากนี่กับปากนี่มันส่ำกันบ่
บ่ ลืมบ่ลุง <laughs> ข้อยเอาขึ้นแล้วข้อยตั้งฉากซื่อๆ แหม ข้อยก็จับฉากซื่อ ข้อยลืมวัดว่ะ
ได้ นี่แหละ
เออว่ะ
เวลานั้นโทษแต่อาจารย์
อาจารย์ก็บ่มาใกล้ มื้อวานอาจารย์เพิ่นได้พื้นใหม่ เพิ่นล้างพื้นเพิ่นเบิดมื้อ
โอ้
ตกทับหัวตายเด้อนี่
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว
เออ ลืมอีหลีลุง
เป็นหยังเว้ย มันได้จากนี่ตัวนี้ออก มันจะเอียง บ่ผ่าน
บ่ผ่าน เห็นบ่ครับ เลาะลงมา รับแก้บ่ รับบ่
ได้เลย อุ้ย ออกได้คนแก้ยาก แก้ยาก แก้ยาก
<laughs> แอลดิ แอลดิ บ่าวปืดดินี่ รับนี่ บ่าวเดียวบ่ได้เลย เบิดเหล้าสีไว้นั่งเลยบ่าวเดียว
นี่มีเหล็กหนาๆ มันออกบ่ได้ มันตู้มันเป็นหยังบ่เป็นเกล็ดไปเลยเนาะจานเนาะ
นี่ มันว่าไฟบักเหลือ มันตู้มันออโต้แหม มันสิแฮงแรกๆ พาดบัดนี้ เพราะบัดนี้มันตู้มันสิอ่อนลงเองมันแหม นั่นตู้มันออโต้แหม
แต่อันเขาเห็นเขาก็สิตีแผลเทียมเฮานี่แหละ แต่อยู่นี่ถ้าเห็นแผลเทียมงามจักหม่องอยู่ย่างออก
ป๊าด มือหนึ่งเจ้าเด้นี่ ลูกน้องมือหนึ่งเจ้าได้ ศิษย์เอกเด้นี่ ศิษย์เอกเจ้าสิว่าจั่งใดนี่ เจ้าเบิ่งโรเบิร์ตเด้ มันเป็นคนไล่อันตุ่มนี่แหม
นี่แม่ตามจริงตัวมันก็น่าจะเป็นเกล็ดงามๆ หน่อย
เออ หมูหมูแหม
เออ
อุตส่าห์แบบเอาแผ่นพื้นไว้ในเด้ แผ่นพื้นไว้ในให้มันอันนี้แม่นบ่ล่ะ บ่ให้มันไหลออกนอกแหม ลูกน้องป๋าเหลามาเชื่อมให้ครับ
ครับ อย่างดี
เพิ่นน่ะ งานเลเซอร์ไปไหนล่ะ เขามีฉากเลเซอร์ไว้จับ โอ้ กูลืมวัดอีหลีว่ะ ได้บ่เนาะอาจารย์ <laughs> ข้อยก็งัดให้มันตั้งฉาก ข้อยก็ใส่เอาเลยแหล้ว
บ่น่า
บ่วัดดอก สายตานี่ก็บ่ได้แล้ว <laughs> เอียงวะ เอียงเข้ามาใน โอ้ รถมันเอียงเนาะ รถมันตอบดอมซ้ายแหม แล้วก็ระดับน้ำพื้นรถก็บ่ได้เด้ลุง รถสิเอียงไปทางซ้ายจักหน่อยอยู่
มันก็บ่ขึ้นไม่แรงเลยเนาะ
ไปแก้รถเอาบ่วะ
มันยาวปานใดล่ะนี่
6 เมตร 70
นี่มันคือสั้นๆ วะ
นั่นแหละ สั้นบ่
บ่เนี่ยมันคือสั้นๆ
6 เมตร 7 ความยาวทั้งหมด ฮอดปลายนี่ ขึ้นรถเกี่ยวได้อยู่แล้ววะ
ได้เนาะ
หน้าที่ปีกหนป๋าเหลามาเทื่อหนึ่ง มาก็ยังมาติ ติแล้วก็หนี บ่มีหยังดอก ทั้งพ่อทั้งลูก
บ่ได้ติ ว่าเฮ็ดงามแล้ว ดีแล้ว
<laughs>
ที่ท่านได้ทำเอง
ตีนเฮ็ด
เออ มันจะได้รู้
เบิ่งคือง่ายเด้อ อย่าว่ามันง่ายเด้อนี่
ว้าย ประกบตรงแท้ตัวบันไดนี่
ฮะ
ตรงกันแท้ตัว
ไส
นี่บันได
อุ้ย เป๊ะ ว่าเฮาบ่ต้องเน้นดอก เฮาเน้นตอนพับ ตอนลงบ่ตรงซ่างแม่มัน เดี๋ยวเฮาเลี้ยวรถใส่
ว่าแต่มันพับนอนอยู่นำกัน
นี่ล่ะ เขามาซื้อรถเกี่ยว เขาบ่มาเล็งดอก ซื้อเทรลเลอร์ บ่มาเล็งบันไดดอก
หักคักเลยจ้ะ
ดากนะ ก็ว่าบันไดเฮายาวนี่แหละ คันบ่หักก็เป็นตาย้านพุ้น มันสูงแฮงแหม รถมันสูง
ไปมึงว่ามันจุบ่นั่นบ่ โอ้ จุอีหลี
หึ
จุอีหลี ยางอะไร
ได้บ่
บ่ มันเอาลงนะ มัน
บ่อยู่ เต็มๆ เลย แต่เอาแมคโครกดลงแหมลุง บักอัดกดจนแมคโครลอยแหม ลงประมาณ 2 นิ้วนี่แหละ เออ มันสิแข็งส่ำใดเนี่ย เอา
มันแข็งอยู่ว่ะ
เฮ็ดจั่งใดมันสิเตี้ยแท้บ่ ถอดแหนบออก แม่นบ่เนาะ สูตรนี่ ถอดแหนบออกนี่
เดี๋ยวแหละ บ่ทันได้เบิ่งอยู่
นั่น บอกให้เฮาเฮ็ดไปทั่วเด้ เฮาเลยรื้อน็อตท่าล่ะ เฮ็ดนำเบิด
มันเป็นจั่งใดเนี่ย ที่บอกกูอยู่
ฮะ เอาลงมึง เอา บ่ให้เฮาถอดแหนบออกเพิ่นว่า
เนาะ บ้าจังมึงเนาะ มันอยู่ใต้ตู้ตัวนี้
มันสิลงบ่ แต่เสี่ยวว่าให้เอาสี่ตับเทิงน่ะมาไว้เทิงล่าง
เอามาไว้พี้บ่
เออ มาไว้ล่าง แม่นบ่ มันสิเตี้ยบ่
แม่น
เตี้ยลงจัก 3 นิ้วมันก็งามอะดิ
3 นิ้ว
3 นิ้วจะได้ก็บ่จุดอกเนาะ
บ่จุดอก เอาอีกครึ่งหนึ่งเลย
เห็นบ่นี่
มันกล้าจุ เฮาก็กล้าบากตัว
โอ้ย อย่าว่าบากเถอะเว้ย
นี่
เบิดละ รางห้าบ่มีแล้ว รางห้าบ่มีแล้ว คานประกบ
โอ้ย มันแข็งอยู่
บ่ ถ้าบากออกนะ
บากก็ปิดนี่ก็ได้ตัว ปิดสโลปจังซี่แหม
ตรงมันพอบ่นี่
สโลปทางนอกพอ
ส่ำนี้พอเนาะ
นี่จ้ะ แต่มันกล้าติด มันก็ปิดจังซี่ มันก็สโลปของซี่แหม
เลยเอาแม่งรางห้ามาประกบนอกเลยแล้ว เฮ็ดสโลป
รางห้า รางห้าเฮือน
มันบ่มีรางแล้วเบิดล่ะ รางห้า
มันมีราง รางมันก็เหล็กแบนเฮานี่แหละเนาะ ดึงมาปั๊บมันก็มาสโลปสูงถึงมันงามคือกันนี่ล่ะ
มันสิได้เบิ่งกว้างไว้เลยเนาะ
งูยังปานนั้น
<laughs>
เอาลงสี่อันหรือสี่ตับเลย
ใส่
หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่พุ้นแหล้ว มันกูสิฮอดห้า แต่แหนบมันแข็งเนาะ
แข็งแฮง
ฉะนั้นมันก็ต้องเปลี่ยนแต่แหละ ฮองล่างเอาเลย
กะเอาสะแลกเก่านั่นแหละ เพราะว่าเพิ่นว่าให้เอาคือเก่า เอามาหนุนล่าง
มันบางเว้ย
หึ
เออ บัดนั้นนี่ แต่ว่าแหนบมันอ่อนนี่ปานนั้น
ฮะ
แหนบอ่อนนี่ปานนั้น
เฮ้ย ลงล่างมันอ่อนอยู่บ่ เอาตัวเทิงมา
ก็มันตัวล่างก็เป็นฮองให้มันต่ำซื่อๆ มันบ่ได้ฮับหยังเจ้านาย เออ แหนบมันกดขึ้นมาพี้เนาะ เออ ตัวนี้มันโค้งที่มันก็กดขึ้น มันก็แข็งแล้วเนาะ มันก็ไปฮองล่างคือฮองให้แหนบมันขึ้นมาพี้ซื่อๆ เนาะ
สามตับ สี่ตับบ่
สี่เลย
สี่เลย คุณแม่เห็ดปวก ออกกระลาด
โอ้ หลอกหมูไป
สมองยังวะ
มันโทรมาอยู่เนาะ
อันแต่มองกันเนาะ รอน้องเขยไปใส่มองถ่า เดี๋ยวกูตามไปเพิ่นว่า เขาไปได้สองคืนเหรอ รถก็รอเขาซื้อเหล็กมา โอ้ย อันคันฮู้จักบ้านเราแล้วมีนาเสียนา ข้อยสิบอกให้ เจ้ามีหยังเจ้าก็บ่ยังแนวดอก เป็นการหลอกลวงที่บ่ผิดกฎหมาย แต่กระบอกล่างก็สิบ่ได้อันนี้บ่นี่ บ่ได้แล่นขวางอีกบ่ ถ้ายิงล่าง ยิงกลางมาลุง ยากอีก พอกันครับ